การพาลูกเข้านอน
ใช่ค่ะ
เออ กลางวันจะโทษทีจะตบตีกันอะไรกันยังไงกันแล้วแต่กลางคืนจะต้อง
จะสงครามมายังไงก็ตาม
จะสงครามมันยังไงกัน
กลางคืนต้อง peaceful
อ่า
ต้อง cuddle ต้องกอด ต้องสอนเขา
ทุกคืนไหมคะ
ทุกคืน ทุกคืนเท่าที่ทำได้ถ้าเกิดวันไหนเจนต้องบินไปเมืองนอกไปทำงาน คุณพ่อ
อ่า
แต่ถ้าคือแม่ 99%
อืม
อา
เพราะเจนจะสอนเขาทุกเช้าก่อนตื่นแบบช่วงตื่นแล้วงัวเงีย เป็นช่วงที่เขารับรู้ในสิ่ง ไม่รู้นะเจนแบบเท่าที่เจนแบบอยู่กับลูกมา ช่วงตอนที่แบบสลึมสลือเป็นสิ่งที่เขารับรู้ แบบเหมือนมีสติในการที่จะรับคำของแม่มากที่สุด
อืม
ช่วงกลางวันบางทีเขาไม่ค่อยมีสมาธิ
อ่ามีอย่างอื่น
เขาจะแบบอุ้ยมามีหนูอยากอันนั้นหนูอยากอันนี้ แต่ช่วงตื่นเช้ามาแล้วยังไม่ได้คิดว่าเออเดี๋ยวหนูจะพุ่งไปตรงนั้นอะแม่จะพูดก่อนเลย ขอบคุณนะลูกที่เกิดมาอยู่ในชีวิตมามีนะคะ คือเจนว่าคำอวยพรของแม่ มันทำให้มีพลังบวกกับชีวิตของเด็กๆทุกๆคนมันเป็นกำลังใจของเรานะบอก
ใช่ค่ะ
อืม
หนูมีหมามีนะลูกอะไรเงี้ยหมามีรักหนูด้วยหัวใจนะคะ จะพูดกับเขาทุกเช้า และก่อนนอน
อืมแต่เหตุผลอย่างหนึ่งที่เจนี่จะต้องพาลูกเข้านอนหรือว่าลูกเนี่ยจะต้องเข้านอน กับแม่
ค่ะ
มีอีกเหตุผลหนึ่ง
อืม
เหตุผลจะต้องจับตัวคุณแม่แล้วนะเอาแล้วฉันเนี่ยมันยัง
โอ้
อ
ไง
โอ้โห
ก็แม่
ืม
ไม่คือเจนจะบอกว่าช่วงที่โนล่าเกิดมา
อืม
เจนแบบห่วงลูกมากค่ะ
อ่าโอเคโอเค
แล้วเจนก็รู้สึกว่าแบบ แม่ก็เหนื่อยนะ เจ็บแผลก็เจ็บแบบเจนใช้แบบทุกพละกำลังของเจนอะ
ใช่
อุ้มเขา โดยที่เจนแบบเจ็บแผลอยู่งั้นอะแต่เชื่อไหมว่าแบบเหมือนความเป็นแม่เราไม่เจ็บเราไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม
แค่เราแบบเห็นหน้าเขาเราได้ให้แบบนมเราทานอะเจนให้นมจนถึง3 ขวบ
โอ้เหรอ
จนโนล่าติด ก่อนนอนทุกคืนต้องจับนมแม่ บอกโนล่ามันมีหมอนเหม็นมันมีผ้าห่มแบบเหี่ยวๆนะลูกหนูเอาไหม
เหรอ
อืม
ไม่เอาหนูจับนมมามีก่อนนอน แล้วก็ล้วงจับล้วงจับอยู่นั่นน่ะ
ซึ่งแปลว่า ถ้าเราต้องเอาลูกเข้านอนทุกคืนพี่เจนจะไม่รับงานดึกถูกไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะเจนจะบอกเออข้อนี้นะเพราะเจนว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่
งานสุดท้ายกี่โมงคะ
จริงๆแทบจะไม่มีค่ำเลยอะ
แพท
อ๋
<laughs> เพราะว่า
เข้าใจที่แพทถามเพราะว่าแพทเป็นแบบนี้อยู่ทุกวัน
อ
นิดนึงอ่ะเจนว่ามันเป็นช่วงเวลาสำคัญระหว่างแม่กั่บลูกเจนไม่อยากเสียช่วงเวลานี้ไปเลยอะค่ะแล้วเจนจะไม่สามารถที่จะหมุนเวลาแล้วกลับไปตรงนี้แบบโหเราน่าจะนอนกับเขาและอยู่กับเขาให้เยอะที่สุดเจนว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ
นี้ ใช มากค่ะ โอ้ใช่ กลับไปไม่ได้ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีมากแต่ว่าเวลาถ้าพอเจนนี่ไม่อยู่แล้วเขาจะหลับได้ยังไง
คุณพ่อ
นอนกับคุณพ่อ
ก็เอาให้เล่นให้เหนื่อยไปเลย
วิธีของคุณพ่อ
แต่ก็ไม่แต่
เคยบอกคุณพ่อแล้วเค
ไม่มีอะไรจะจับนะ
ยบอกแล้วโนล่าลองจับนม daddy สิลูก
<laughs> เออเนี่ยเห็นไหม
เออ
มันแข็งมากเลยมามี มันแข็งค่ะ บอกหนูลองล้วงเข้าไปแล้วบีบบีบเหมือนที่หนูบีบมามีสิลูกมันแข็ง
อ่า
หนูจับไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ก็เล่นจนแบบหลับอย่างนี้เลย
อืม
อืมอืม